สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่องของน้องนิวนะครับ ซึ่งวันนี้นิวอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับ เพราะว่า นิวอ่ะไม่ค่อยสบายครับช่วงนี้ก็เลยต้องให้ ผมมาทำแทนนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมารีวิวMysnaxx ครับผม จำได้ไหมครับว่าเราเคยกินไปแล้วแต่รสชาติใหม่ออกมาแล้วนั่นก็คือรส sour cream cheese นั่นเองครับโอเค เราอยากรู้รสชาติเราไปกินกันเลยครับโอเคแล้วผมมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
อันนี้ก็ ห่อใหญ่พอสมควรนะครับ
ใช่ครับ ตัวแผ่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นการขนส่งแผ่นบางแผ่นมันอาจจะ
แต่
แตกนะครับ
นี่เลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่พอดบรรยายรสชาติ
โอเคครับผมสำหรับผมนะครับลองกินดูแล้วผมรู้สึกว่ามีความรู้สึกเป็นชีสมากเลยนะครับคือรู้สึกว่ามันมีความเป็นชีสแล้วก็ sour cream รวมกันนะครับมันก็จะแบบว่าอร่อยนะแต่ว่า คือคิดได้ยังไงอ่ะก่อนอื่นแต่ว่ามันก็เป็นการรวมรสชาติที่อร่อยมากเลยนะครับผมโอเคไปดูคนต่อไปกัน
สำหรับผมนะครับมองว่ามัน อร่อยแล้วก็ความที่มันเป็น ซาวครีมเนาะมันก็จะมีแบบรสเปรี้ยวๆนะครับเปรี้ยวนัวเค็มผสมผสานกัน รวมออกมาอร่อยมากครับ
ก็สำหรับนี้ครับผมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทั้งช่อง2ของเรานะครับผมก็คือช่องพัทฟูอาร์เมอร์และช่อง
NEWKUNG ครับ
นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ